เมื่อเมื่อเมื่อกี้ มีพี่ท่านหนึ่งชื่ออะไรนะ พระอะไรนะพระใบเซอร์อะไรนะ
อ๋อพี่พี่พี่มานพลพบุรีค่ะ
พระมีใบเซอร์ใช่ป่ะ
ว่าใช่บอกว่าไม่ไปแล้วพระมีใบเซอร์ทุกองค์แต่ว่าไม่ไม่เช่าเลยงง
ครับ พี่ไม่ต้องเอาพระมีใบเซอร์ใบเซอร์ของพี่ผมไม่รู้ใบเซอร์อะไรยังไงบ้างอาจจะแท้อาจจะราคาไม่ได้หรือเปล่า
ใช่
หรือใบเซอร์ของพี่อาจจะไม่ได้การมาตรฐานหรือเปล่าเนาะสิ่งที่สำคัญง่ายๆเลยพี่พี่เอาไปขายคนที่ออกใบเซอร์ให้พี่อ่ะ
ค่ะ
เออผมว่าง่ายกว่าเชื่อผมเนาะ พี่เชื่อผมเถอะเนาะ ถ้าถ้าพระใช่เนี่ย ใบเซอร์มันไม่จำเป็นหรอกเนาะแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือใบเซอร์ของพี่อ่ะมันออกด้วย
ใช่
มุมมองที่มาตรฐานหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นึกออกป่ะอืมนะพี่ลองถามคนที่เขาเก็บเงินค่าใบเซอร์พี่สิ
ค่ะ
นึกออกป่ะก่อนที่พี่จะ ว่าผมอ่ะนึกออกป่ะเออถามว่าคุณเก็บเงินผมไปอ่ะ
ใช่
คุณรับซื้อพระของผมหรือเปล่า
อืม
คุณออกใบเก็บบอกบอกแท้องค์นี้แท้องค์นี้แท้องค์นี้แท้ คุณเก็บเงินผมไปด้วยแล้วคุณน่ะซื้อพระผมไหม
จริง
ถามเขาดูก่อน นึกออกป่ะ
ใช่ค่ะ
เออเอาอย่างนั้นก่อนคุณออกใบเซอร์ไปคุณซื้อพระผมไหม พระผมแท้เนี่ยคุณซื้อไหมซื้อถูกหน่อยก็ได้แต่คุณซื้อเออเรายังอุ่นใจ
ใช่
นึกออกป่ะ คุณไปดูสิหลายๆค่ายเขามีรับประกันออกใบเซอร์พร้อมราคาการันตีมีมาตรฐานเดี๋ยวมีหลายที่
ใช่
นึกออกป่ะแต่คุณไปออกที่ที่มันไม่มาตรฐานน่ะแล้วมันนึกออกป่ะ ผมจะต้องตามใบเซอร์เหรอ ใบเซอร์ผมต้องตามเหรอเงินผมไปแลกกับใบเซอร์ของคุณได้เหรอ
จริง
พระสมเด็จวัดระฆังองค์หนึ่งห้าล้านสิบล้าน ผม เอาเงินสิบล้านไปแลกกับกระดาษของคุณน่ะเหรอ ถามถามจริงๆเป็นคุณคุณเอาไหม คุณเอาทองคำแท้ๆไปแลกกับกระดาษอะไรก็ไม่รู้เหรอใครดูให้ก็ไม่รู้เหรอ
ใช่
เอาเหรอ มันเป็นไปไม่ได้อ่ะถูกคุณถ้าใช่อ่ะไม่ต้องบอกผมหรอกมีใบไม่มีใบไม่ต้องมาบอกผมหรอกผมก็ซื้อทุกคนนั่นแหละขอให้ใช่วันนี้บางคน พิมพ์เข้ามาบอกเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรใช่ดิ มาโท ถ้าหาง่ายๆอ่ะก็รวยกันหมดประเทศนะดิ ผมก็ไม่มีปัญญาไปหาเงินมาซื้อพวกคุณหรอกถ้ามันแท้หมดทุกองค์อ่ะ มันไม่มีทางหรอกไม่งั้นมันจะหายากมันจะแพงเหรอ คิดดูดีๆดิ ลองคิดดูดีๆดิ
พี่พี่เขามาตอบด้วยค่ะ บอกว่าคนที่ออกให้เขาบอกว่าขายเซียนได้
เออ ขายเซียน
เซียนใหญ่ได้แน่นอนเขาการันตี
อ้าว ก็แล้วทำไมคนที่ออกมันไม่ซื้ออ่ะ ก็มันออกอ่ะถ้าสมมุตินะคนที่ดูเป็นอย่างผมอ่ะ พระองค์หนึ่งสิบล้านพี่ลองขายให้เขาสักห้าล้านดูดิ ถ้าเขาไม่ซื้ออีกอ่ะคุณคิดดูดิว่าเขามีศักยภาพอะไรในการดูพระให้คุณ
ใช่
ถูกป่ะ ถ้าเขาบอกอย่างเงี้ยผมบอกโอ้องค์เนี้ยพี่ไปขายเซียนใหญ่เขาซื้อแน่นอนพี่เอามาพันห้ามา สิบองค์ผมได้หมื่นห้า
อืม
ผมก็ทำไปเรื่อยอ่ะ ไม่รับผิดชอบอะไรเลย ปะโทพี่เอาคำพูดของคน มาดีดคำ ของคนอื่น
ใช่ครับ
มันคนละกรณีกันเลย มันไม่ใช่เรื่องเลยเนี่ยหรอว่าอืม อันนี้คือเหตุผลของผม
ก็คน ก็คนออกเขาไม่มีตังค์แต่เขาดูเก่ง
เขาดูเก่งเขาต้องมีตังค์เนี่ย คนที่ดูเก่งกล้าซื้อรวยอย่างนั้นน่ะ
เขาต้องซื้อขาย
ผมบอกให้คนที่มีพี่ไปดูคนที่เขาเก่งๆแล้วเขากล้าซื้อ มีคนไหนเขาจนมั่งพี่ไปดูเซียนพระ ไม่มีหรอกเขากล้ารับผิดชอบตัวเองอ่ะเขาดูเก่งเขาจะมาดูพระให้พี่องค์ละพันห้าเขาซื้อพี่ห้าล้านไปขายสิบล้านไม่ดีหรอ
จริง
ผมโง่เหรอพี่ นายทุนเยอะแยะเขาเรียกผมไปซื้อก็ได้ ถ้ามันแท้จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม เพ้อฝัน อย่าไปเอา เลอะ ไม่เอาอย่างนั้นน่ะเชื่อผมพี่ นะลองพิจารณาดูก่อน แหมเชื่อถือแล้วเกินคนเก็บเงินเนี่ย เขาเชื่อเชื่อถือแล้วเกิน
ใช่ พี่
พี่ขอบพระคุณนะครับ
ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ
คิดดูหลักความเป็นจริงก่อน